โดยทั่วไปแล้วนะครับขี้ไก่หรือขี้เป็ดถ้าเราจะเอามาใช้ในการทำสวนนะครับแล้วก็เอามาใส่ในลักษณะของการใช้เป็นปุ๋ยหมักไปเลยแต่ทีนี้เราจะเอามาทำเป็นปุ๋ยน้ำเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเราจะใช้ในการฉีดพ่นเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของส่วนต่างๆของพืชให้ได้ดีที่สุดสำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราเตรียมขี้ไก่หรือขี้เป็ดหนึ่งกิโลใส่ภาชนะหมักพร้อมฝาปิดแล้วเนี่ยเราก็จะเติมส่วนที่เป็นน้ำลงไปก่อนคือไตรโคเดอร์มาห้าร้อยซีซีแล้วก็ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกห้าร้อยซีซีตามด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์ห้าร้อยซีซีเช่นกันจากนั้นก็เติมยาคูอีกหนึ่งขวดให้เราเติมน้ำเปล่าแค่พอท่วมหลังจากเติมน้ำแล้วเราก็ใช้ไม้คนให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันให้ดีหลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำเราจะใช้เวลาหมัก สี่ถึงห้า วันเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยอ่านี่เป็นลักษณะตัวอย่างของน้ำหมักปุ๋ยขี้ไก่ที่เราหมักไว้แล้วและก็พร้อมที่จะใช้งานในขั้นตอนก่อนนำไปใช้งานเนี่ยเราจะแยกส่วนที่เป็นกากออกจากส่วนที่เป็นน้ำแล้วเก็บไว้ในขวดไว้ใช้งานในครั้งต่อๆไปได้เลยกากที่เหลือนะครับเราจะใช้เป็นวัสดุบำรุงดินลักษณะการนำไปใช้งานเราจะใช้ปุ๋ยน้ำหมักจากขี้ไก่ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนำไปฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มปุ๋ยน้ำหมักขี้ไก่เนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตทุกส่วนของพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเร่งดอกเร่งผลเร่งยอดสามารถฟื้นฟูพืชผักสวนครัวของเราได้ดีใช้กับพืชผักได้ทุกชนิดซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยปุ๋ยน้ำหมักขี้ไก่ก็คือจะเป็นลักษณะของอาหารจานด่วนซึ่งพืชสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องมีการผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงปุ๋ยน้ำหมักขี้ไก่ประสิทธิภาพสูงวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยน้ำหมักขี้ไก่ประสิทธิภาพสูงนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับขี้ไก่หรือขี้เป็ดถ้าเราจะเอามาใช้ในการทำสวนนะครับแล้วก็เอามาใส่ในลักษณะของการใช้เป็นปุ๋ยหมักไปเลยแต่ทีนี้เราจะเอามาทำเป็นปุ๋ยน้ำเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเราจะใช้ในการฉีดพ่นเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของส่วนต่างๆของพืชให้ได้ดีที่สุดซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับในการใส่ปุ๋ยเป็นขี้ไก่จะใช้เวลาในการดูดซึมผ่านระบบรากแล้วก็มีกระบวนการสังเคราะห์แสงที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เราหมักแล้วเนี่ยก็คือพืชไม่จำเป็นต้องมีการสังเคราะห์แสงคือสามารถนำธาตุอาหารต่างๆไปใช้ได้เลยสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมานะครับก็คือภาชนะหมักพร้อมฝาปิดแล้วก็จะมีขี้ไก่หนึ่งกิโลอยู่ในภาชนะหมักเลยถ้าเกิดมีขี้เป็ดก็สามารถใช้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีน้ำเปล่าจะเอามาเติมพอท่วมต่อไปก็จะเป็นไม้คนส่วนประกอบที่เหลือก็จะมียาคูตัวนี้เราใช้หนึ่งขวดแล้วก็จะมีไตรโคเดอร์มาตัวนี้เราใช้ห้าร้อยซีซีหัวเชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้เราจะใช้ห้าร้อยซีซีเช่นกันตัวสุดท้ายนี่จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้เราใช้ห้าร้อยซีซีเช่นกันกลุ่มจุลินทรีย์ต่างๆที่เรากล่าวมาแล้วนี่นะครับถ้าเกิดมีไม่ครบไม่เป็นไรเราปรับใช้ตามที่เรามีอยู่ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อคือเรามีจุลินทรีย์อะไรเราก็ใส่ลงไปสำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราเตรียมขี้ไก่หรือขี้เป็ดหนึ่งกิโลนะครับใส่ภาชนะหมักพร้อมฝาปิดแล้วเนี่ยเราก็จะเติมส่วนที่เป็นน้ำลงไปก่อนนะครับคือไตรโคเดอร์มาห้าร้อยซีซีใช้ในเรื่องของการควบคุมและกำจัดเชื้อราที่มีอยู่ในขี้ไก่หรือขี้เป็ดที่เราจะนำมาทำแล้วก็ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกห้าร้อยซีซี ทำให้พืชเนี่ยนำธาตุอาหารต่างๆไปใช้ได้ ตัวนี้ก็คือเขาจะทำลายกลุ่มของก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่ไปตรึงธาตุอาหารไว้ แล้วก็ตามด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์ ห้าร้อยซีซีเช่นกัน จะเป็นจุลินทรีย์ผลไม้สุก เป็นจุลินทรีย์จาวปลวก เป็นจุลินทรีย์อะไรก็ได้ ที่มีคุณสมบัติในการย่อยสลาย จากนั้นก็เติมยาคูอีกหนึ่งขวด เราจะใช้ในการย่อยสลายในเรื่องของกลิ่น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราหมักเนี่ยมันจะเกิดเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ถ้าเกิดเราใช้ยาคูหรือเป็นนมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้ เขาจะไม่มีกลิ่นเหม็นจากนั้นให้เราเติมน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าเนี่ยเราเติมแค่พอท่วม หลังจากเติมน้ำแล้วเราก็ใช้ไม้คนให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันให้ดี หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำวิธีการดูแลรักษาเนี่ยเราจะเก็บไว้ในที่ร่ม ซึ่งในกระบวนการการหมักนะครับ เราจะใช้เวลาหมัก สี่ถึงห้า วัน เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย โดยในระหว่างการหมักนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาเปิดฝา ไม่จำเป็นต้องมาคนอะไรมาก เราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมดนะครับ นี่เป็นลักษณะตัวอย่างของน้ำหมักปุ๋ยขี้ไก่ที่เราหมักไว้แล้ว และก็พร้อมที่จะใช้งาน ในขั้นตอนก่อนนำไปใช้งานเนี่ยเราจะแยกส่วนที่เป็นกากออกจากส่วนที่เป็นน้ำซึ่งเราจะใช้ตาข่ายสีฟ้าเป็นตัวกรอง ตัวนี้เราสามารถที่จะแยกออกแล้วเก็บไว้ในขวดไว้ใช้งานในครั้งต่อๆไปได้เลย หลังจากที่เราแยกออกจากกันแล้วนะครับ ส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ใช้งาน ในส่วนที่เป็นกากที่เหลือนะครับ เราจะใช้เป็นปุ๋ยบำรุงดิน หรือเป็นวัสดุบำรุงดิน เพื่อเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินลักษณะการนำไปใช้งานเราจะใช้ปุ๋ยน้ำหมักจากขี้ไก่นะครับ ห้าสิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร วันนี้เราเติมน้ำมาแล้ว สิบ ลิตรนะครับ เราจะใช้ประมาณ ยี่สิบห้า ซีซี ลักษณะการนำไปใช้งานก็คือเราจะนำไปฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่ม ควรที่จะฉีดพ่นในช่วงที่มีอากาศเย็น ถ้าเป็นช่วงเช้าได้ก็จะยิ่งดี เราควรที่จะฉีดพ่นสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หรือจะเป็นสองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งก็ได้ปุ๋ยน้ำหมักขี้ไก่ตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้กับพืชผักได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ หรือเป็นพืชผักสวนครัวเป็นไม้ผลก็สามารถที่จะใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เพื่อบำรุงเร่งการเจริญเติบโต หรือว่าจะเป็นการฟื้นฟูหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะฉีดพ่นได้เลยนะครับปุ๋ยน้ำหมักขี้ไก่เนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตทุกส่วนของพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเร่งดอกเร่งผลเร่งยอด สามารถฟื้นฟูพืชผักสวนครัวของเราได้ดีนะครับอย่างเช่นไม้ผลต่างๆเนี่ยหลังจากที่เราเก็บผลผลิตแล้ว เราตัดแต่งกิ่งแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้ปุ๋ยน้ำหมักขี้ไก่เนี่ยไปฉีดพ่นเพื่อฟื้นฟูสภาพของต้นได้ดีหรือว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวที่เราตัดยอดไปรับประทานแล้วต้องการให้แตกยอดใหม่ เราก็สามารถที่จะใช้ปุ๋ยน้ำหมักขี้ไก่เนี่ยไปฉีดพ่นเพื่อที่จะให้แตกยอดแตกแขนงขึ้นมาใหม่ได้เป็นอย่างดี ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยปุ๋ยน้ำหมักขี้ไก่ก็คือจะเป็นลักษณะของอาหารจานด่วน ซึ่งพืชสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย โดยไม่ต้องมีการผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านมีขี้ไก่อยู่แล้วท่านก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นปุ๋ยน้ำหมักประสิทธิภาพสูงได้ เพราะว่าปุ๋ยน้ำหมักขี้ไก่ประสิทธิภาพสูงตัวนี้นะครับเราควบคุมเรื่องของเชื้อโรคที่มากับขี้ไก่ได้ เพราะว่าเราใช้ไตรโคเดอร์มาผสมด้วย แล้วก็จะมีส่วนของจุลินทรีย์ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อต้นพืช ถือว่าเป็นการเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ปุ๋ยน้ำหมักขี้ไก่ประสิทธิภาพสูง วิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ